Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ อาจจะมีไพ่ดีไพ่แนะนำอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ ดูให้เกิดจบคลิปเลยนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์จะขอเปิดไพ่ในอดีตให้กับชาวราศีพฤษภเลยนะคะ ไพ่ใบแรก 6 ไม้ ราชินีถือถ้วย Wheel of Fortune 7 ถ้วย และก็ 10 ถ้วยนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่6ไม้นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงอดีตนั้นจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการชื่นชมยินดี มีเรื่องน่ายินดี น่าภาคภูมิใจในตัวของคนรักของตัวเองนะคะ คนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ เลื่อนเงินเดือนใหม่ หรืออาจจะมีการจบการศึกษาใหม่ มันมีเรื่องให้น่ายินดีนะคะ ให้เราได้แบบแสดงความยินดี มีความปลื้มปิ่มในตัวของคนรักนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือ ราชินีถือถ้วยนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็คือหมายความว่า แบ่งเป็น2กรณีก็แล้วกันนะคะสำหรับผู้หญิงชาวราศีพฤษภอาจารย์คิดว่าคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนดีอยู่แล้วนะคะ ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกดูแลสามีได้ดีนะคะนี่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นแฟนกันอยู่คุณก็ดูแลดีในระดับหนึ่งนะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภอาจารย์ก็คิดว่า คุณก็ได้ภรรยาดี ภรรยาว่านอนสอนง่ายนะคะ ภรรยามีการตัดสินใจอะไรก็จะมาปรึกษาสามีก่อนทุกครั้ง นะคะ ก็ถือได้ว่าได้ภรรยาดีทำกับข้าวเก่งอร่อยด้วยนะคะ โอเค ไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่ Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ Wheel of Fortune อาจารย์คิดว่านะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่ากงล้อแห่งความรัก ด้วยก็ได้นะคะ ที่ทำไมเรียกว่ากงล้อแห่งโชคชะตาก็เพราะว่าบางคนเนี่ยมีการพัดพากกันไปคาดเคลื่อนกันมานะคะอาจจะไม่ได้เจอกันหรือบางคนมีการเลิกลากันไปสักระยะเวลาหนึ่งหรือว่าห่างๆกันไปนะคะแต่ด้วยโชคชะตาที่คุณสองคนนะคะเคยทำกรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันนั้น มันจะส่งผลมาให้คุณสองคนนั้นได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นจึงเรียกว่า ไพ่ ที่เหมือนว่าเป็นกงล้อที่นำโชคชะตาให้คุณสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นเอง นะคะ ถ้าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะนะจากที่แบบว่าบางคนอาจจะเลิกลากับแฟนไปได้ระยะเวลาหนึ่งหรือว่าอะไรก็ตามนะคะแต่ เหมือนว่าเราเลิกกันไปแล้วค่ะอาจารย์เราจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกไหม ถ้าคุณสองคนมีกรรมดีกรรมไม่ดีที่เคยทำร่วมกันยังไงคุณสองคนก็จะได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น และก็ในเรื่องการเงินเหมือนไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะชาวราศีพฤษภนั้นมี พอที่จะมีเงินเก็บหรือพอที่จะมีเงินหมุน นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนอยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเป็นนะคะบางคนก็พยายามที่จะทำรายรับรายจ่ายว่าแต่ละเดือน ในแต่ละวันนั้นตัวเองใช้จ่ายเงินอะไรไปบ้างนะคะจึงทำให้คุณนั้น มีเงินใช้ไม่ค่อยจะขาดมือสักเท่าใดนักนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7ถ้วย สำหรับไพ่7ถ้วยชาวราศีพฤษภเองนั้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะคะอยู่ใกล้ใครอาจจะหลงรักหลงเสน่ห์คนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนที่ เซนซิทีฟอ่อนไหวว่างั้นเหอะนะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ยังไงก็ขอให้ ระมัดระวังนะคะถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยก็ยังคงคบหากันอยู่และก็มีบางคู่นี่ที่เลิกลากันไปเพราะด้วยสาเหตุว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเจ้าชู้นั่นเองนะคะ แล้วคุณก็มารู้ทีหลังว่าเขานั้นไปคบกับคนที่แบบใกล้ชิดกับเขามากๆอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทของเขาไปเลยนะคะหลังจากที่เลิกกับคุณไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันทำให้คุณนั้นช็อกไปตามๆกันนะคะ ไพ่ต่อมาก็คือไพ่10ถ้วยนั่นเองนะ สำหรับไพ่10ถ้วยนั้น มันมีความหมายที่ดีนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ย คุณสองคนแล้วก็ลูกๆเนี่ยจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น นะคะจากที่แต่ก่อนก่อนจะมีช่วงโควิดหรือว่าอะไรเงี้ยต่างคนต่างไปเรียนลูกก็ไปเรียนพ่อแม่ก็ไปทำงานเลิกเรียนมาเลิกงานมาถึงจะได้เจอกันแต่ช่วง โรคระบาดแบบนี้นะคะ ลูกก็เรียนออนไลน์พ่อแม่ก็พยายามที่จะหารายได้ผ่านทางออนไลน์ หรือบางคนพ่อแม่อาจจะตกงานก็ได้นะคะ จึงทำให้แบบมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองเนาะ นะคะ โอเค ชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตนั้นก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ธาตุน้ำนะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ก็จะขอดูไพ่ในปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีพฤษภนะคะว่าในช่วงปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ7ดาบ9ถ้วย The Chariot อัศวินถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะไพ่ใบแรกก็คือไพ่7ดาบที่อาจารย์กล่าวมานั้นหมายความว่าบางทีนะคุณนี่ ทำผลงานได้ออกมาดีเกินหน้าเกินตาเพื่อนร่วมงานนะบางทีจึงมีเพื่อนร่วมงานนั้นแอบอิจฉาที่แบบว่าคุณทำอะไรก็ทำดีทำเก่งไปหมดนะคะมีคนคอยนินทาว่าร้ายใส่ร้ายก็ด้วยความที่พวกเขาเป็นคนอิจฉานั่นเองอิจฉาที่คุณทำอะไรก็เก่งไปหมดนั่นเองนะคะยังไงก็ระวังตัวให้ดีๆก็แล้วกันนะคนเราเก่งมากจนเกินไปก็อยู่ยากนะสมัยนี้นะคะ และก็ในเรื่องความรักนะคะในช่วงปัจจุบันอาจารย์คิดว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภ บุคลิกคร่าวๆของเขานะคะก็ต่อหน้าเขาเขาอาจจะดีดูแลคุณดีดูแลดูรักชาวราศีพฤษภแต่ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนะคะนี่ก็คือบุคลิกของเขาถ้าคุณดูไม่ดีเผลอบังเอิญไปคบกับคนคนนี้เข้าคุณอาจจะเข้าไปเป็นหนึ่งในคอลเลกชันหรือหนึ่งในตัวเลือกหรือหนึ่งในคนคุยของเขาก็ได้นะคะยังไงก็ดูดีๆนะคะคนคนนี้ไม่ได้คบอยู่แค่คนสองคนนะคบอยู่คนหลายคนเลยนะถ้าคุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันคือ ลื่นไหลอ่ะเหมือนปลาไหลเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9ถ้วยนะ อาจารย์ขอแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันนะ กรณีแรกก็คือผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่คนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือคุณอาจจะรู้ตัวแล้วก็เต็มใจก็ได้แต่ก็เพราะว่าคุณรักเขาไปแล้ว นะคะมันมี2กรณีด้วยกัน นะคะ คนที่ไม่อยากจะตกไปเป็นมือที่สามไม่อยากจะตกไปเป็นเมียน้อยเขาโดยที่ไม่รู้ตัวยังไงคุณก็ดูดีๆก็แล้วกันนะคะ ว่าในช่วงปัจจุบันนี้จะคบกับใครก็ตามนะคะใครเข้ามาคุณก็ควรที่จะสกรีนดูดีๆนะคะในกรณีที่2ผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองชอบบริหารเสน่ห์ตัวเองหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำกับข้าวเก่ง เรื่องชิมอาหารร้านอาหารไหนเด่นร้านอาหารไหนดี คุณรู้หมดนะนี่ก็คือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะข้อดีก็คือเป็นคนที่ เรียนรู้ในเรื่องของการทำกับข้าวแล้วก็ทำกับข้าวเก่ง นี่ก็คือข้อดีของผู้ชายชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่อีกหนึ่งกรณีก็คือเป็นความรักเพศเดียวกันหรือความรักหลากหลายเพศทุกวันนี้เขาเปิดกว้างแล้วนะคะมันมีหลากหลายเพศนะคะไม่ว่าจะ รักไม้ป่าเดียวกันไม่ว่าจะหญิงรักหญิงเขาเรียกว่าเลสเบี้ยนอะไรก็ตามนะคะเหมือนว่าความรักของ เพศเดียวกันหรือแตกต่างกันหลากหลายเพศนั้นก็มีความสุขเช่นเดียวกัน นะคะถึงแม้ว่าจะ สังคมอาจจะยังไม่ยอมรับสักเท่าไหร่โดยเฉพาะสังคมไทยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ The Chariot ก็คือไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ นะจากที่ตัวไพ่อาจารย์คิดว่าบางทีคุณอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะหงุดหงิด ง่ายหน่อยนะคะในช่วงปัจจุบันนะคะยังไงก็ดูแลอารมณ์ปรับอารมณ์ตัวเองให้ balance มากที่สุดนะคะ อยู่ใกล้ใครบางทีคุณหงุดหงิดแล้วก็พานทะเลาะพานหงุดหงิดใส่คนรอบข้างอะไรแบบนี้นะคะจะทำให้คนรอบข้างนั้นหลีกหนีคุณไปได้ง่ายๆเลยนะคะเวลาที่ดีก็ดีดีดีใจหายเวลาก็ร้ายๆน่าดูนะคะ และไพ่ใบนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นไพ่ของชาวต่างชาติต่างภาษา มีชาวราศีพฤษภนั้นคบหาดูใจกับชาวราศี กรกฎแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะ ชาวต่างชาติมีเกณฑ์ว่าจะบินมาหาชาวราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ว่าจะบินไปหาชาวต่างชาติที่เป็นแฟนหรือคนรักก็ได้เช่นเดียวกันไปได้ทั่วโลกเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองไพ่ใบนี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้นะคะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท รักแล้วทุ่มเทเทหมดหน้าตักนะคะไม่กลัวเสียใจเขาเรียกว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่เจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำด้วยนะคะเป็นคนที่สปอร์ตนะคะแล้วก็ บางทีอาจารย์คิดว่าการที่ทุ่มเทความรักอะไรไปสักอย่างเนี่ยมันก็ดีนะ แต่การที่เราเห็นคุณค่าว่าคนที่เราทุ่มเทคนที่เรามีความรู้สึกดีๆให้นั้นเขารู้สึกแบบเดียวกันกับคุณไหมนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Queen of Cup ขึ้นอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะก็คือหมายความว่ายังคงมี2กรณีอย่างที่อาจารย์บอกนะคะผู้หญิงชาวราศีพฤษภก็ยังคงมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกได้ดีนะคะถ้ามีแฟนหรือเป็นแค่แฟนกันก็ดูแลแฟนได้ดีระดับหนึ่งนะคะอยู่ในโอวาทของแฟนของสามีนะคะถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภก็จะประมาณว่าได้ภรรยาดีได้แฟนดีนะคะ นะดูแลช่วยเหลือคุณทุกอย่างดีนะคะเชื่อฟัง นะคะเธอเป็นคนที่แบบว่า ในการตัดสินใจอะไรทุกอย่างก็จะคอยมา ปรึกษาคุณก่อนทุกครั้งนะคะนี่ก็คือเป็น ประมาณนี้นะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งชาวราศีพฤษภนะคะถ้าในช่วงปัจจุบันนะคะว่าเกิดคุณไปรักใครหรือใครมาชอบคุณสักคนหนึ่งแล้วเขามาถามชาวราศีพฤษภว่าคุณนั้นรัก เขาหรือไม่ชาวราศีพฤษภก็จะบอกว่ารักนะ ชอบนะแต่ก็มันมีความกังวลอยู่นะคะและก็มีความสับสนอยู่ในความรักครั้งนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคะในช่วงปัจจุบันชาวราศีพฤษภนั้นก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำราศีกรกฎแล้วก็ชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่อนาคตอันใกล้ที่จะถึงก็คือในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ ไพ่ใบแรกนะคะก็คือคิงถือไม้ เด็กถือไม้ อัศวินถือไม้ไพ่ไม้เยอะมากนะ เด็กถือดาบและก็ไพ่5ไม้นั่นเองนะคะ คือไพ่ไม้เนี่ยพวกตระกูลไม้อาจารย์จับได้ตั้ง4ใบเนี่ยนะคะแล้วก็มีเด็กถือดาบ1ใบนั่นเองนะคะยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือคิงถือไม้ที่แสดงให้เห็นว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเวลาที่รักใครคุณก็รักด้วยความที่บนพื้นฐานของความจริงแล้วก็มี passion นะคะแต่อาจารย์คิดว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ประมาณ90%อะทุ่มเทให้กับงานทุ่มเทให้กับการทำมาหากินนะคะลองลงมาค่อยเป็นเรื่องของความรักนั่นเองจึงเห็นว่าชาวราศีพฤษภหลายๆคนนั้นบ้างานนะคะในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะบางคนทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายนั้นหัวหน้าฝ่ายนี้หรือหัวหน้าธุรกิจไปเลยอะไรประมาณนี้เขาจะทำงานใส่ใจมากๆนะคะบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหรือคนในครอบครัวได้เลยนะคะ นะก็เพราะว่าเขาใส่ใจในเรื่องงานมากๆนั่นเองนะ ไพ่ใบต่อมาก็ยังอยู่ในเรื่องของไพ่ไม้ก็คือเด็กถือไม้นั่นเองนะ สำหรับไพ่เด็กถือไม้ใบนี้อาจารย์คิดว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับคนที่คบหาดูใจกับคนที่ อายุน้อยกว่าตัวเองเขาจะเป็นคนที่มี2บุคลิกในคนคนเดียวกันนะ บุคลิกแรกนะคะเขาจะเป็นไพ่เด็กถือไม้ก็คือ มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาในระดับหนึ่งนะแต่อีกบุคลิกหนึ่งของเขาก็คือเขาเป็นคนมีความดื้ออยู่ในตัวแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเองแถมเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยนะบางทีคุณอาจจะคอยเอาอกเอาใจเขาก็ได้นะคะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีพฤษภที่คบกับเด็กนะเขาจะเป็นเหมือนว่ามี2บุคลิกในคนคนเดียวกันนั่นเองเนาะ ยังไงก็ต้องทำใจหน่อยเนาะคบกับเด็กเนาะจะเป็นอมตะทั้งทีนะคะ นะต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Wands นะคะก็คือไพ่ อัศวินถือไม้นั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าคุณก็ยังมีความใจร้อนนะคะในเรื่องของการทำงานคุณอยากทำงานให้เสร็จเร็วๆนะคะ บางทีการที่ทำงานให้มันเสร็จเร็วๆบางทีมันขาดรายละเอียดไปนะคะทำให้ รายละเอียดบางทีของงานบางชิ้นนี่ต้องการรายละเอียดมากอาจจะทำให้คุณ เกิดความผิดพลาดในเนื้องานเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ จึงเรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะบ้างานน้อยนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบมี passion ในการทำงานมากนะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือจากการทำงานคุณถึงจะมาใส่ใจในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ก็ใครที่เป็นแฟนกับชาวราศีพฤษภยังไงก็ทำใจระดับหนึ่งก็แล้วกันนะคะโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานแล้วก็ความก้าวหน้าหน้าที่การงานการเงินของเขาเป็นอันดับแรกนั่นเองนะคะ บางทีถ้าเป็นครอบครัวมีครอบครัวด้วยกันแล้วเขาอาจจะทำเพื่อครอบครัวเป็นหัวหน้าที่ดีของครอบครัวได้เลยนะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็ได้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเด็กถือดาบนั่นแหละเขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเอาแต่ใจตัวเองบ้างอีกไพ่ใบหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเขามีความรับผิดชอบนะในตัวเองอะไรประมาณนี้แต่มีความดื้ออยู่ในตัวเองบ้างนะยังไงคุณควรที่จะเข้าใจเขาคือเขามักจะมี2บุคลิกในคนคนเดียวนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่5ไม้นะคะ สำหรับไพ่5ไม้นั้นหมายความว่าในการทำงานคุณโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานทุ่มเทให้กับการทำงานนั้นเวลาส่วนใหญ่คุณก็จะ ทำงานนะคะจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นบางทีแล้วอาจจะไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายๆและก็บางทีอาจจะนำความหงุดหงิดหรือ อารมณ์เสียจากที่ทำงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็พานไปอารมณ์เสียกับคนที่บ้านอีกนะคะอย่าทำนะคะแบบนี้นะถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะยังไงเลิกงานมาแล้วควรเอาเรื่องงานนั้นเก็บไว้ที่ทำงานพอถึงบ้านแล้วก็ ให้โฟกัสกับคนที่บ้านแล้วก็เรื่องที่บ้านนะคะอย่าเอามาปะปนกันเนาะ ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภเลยนะคะว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่สรุปใบแรกนะคะ Knight of Wands ไพ่สังฆราชแล้วก็ไพ่7ไม้นะคะ สำหรับไพ่สรุป3ใบที่จับได้นี่นะคะใบแรกก็คือไพ่อัศวินถือไม้นั่นเองคุณก็ยังมีความแบบว่าบางทีนะชาวราศีพฤษภมีการเดินทางนะคะในการทำงานด้วยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็ในเนื้องานของคุณนั้นคุณอยากจะทำให้เสร็จเร็วๆนะคะอาจจะขาดความละเอียดในบางจุดไปได้อาจจะเกิดความผิดพลาดแล้วคุณจะกลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ควรที่จะทำให้ละเอียดไปเลยรอบเดียวให้มันเสร็จเนาะ ต่อมานะคะก็คือเป็นไพ่สังฆราชเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภด้วยกันเองนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ไพ่ใบนี้ในความรักความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ชอบธรรมะธรรมโมทำบุญเข้าวัดทำบุญนะคะนับถือศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะมีความเลื่อมใสนะคะเหมือนมีคนเป็นคนใจบุญมาเกิดว่างั้นเหอะนะคะถือได้ว่าเป็น ได้แฟนที่ดีระดับหนึ่งนะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชาวราศีพฤษภหรือว่าตัวแฟนของชาวราศีพฤษภก็ได้ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่7ไม้นั่นเองนะคะไพ่7ไม้หมายความว่าในความรักครั้งนี้บางทีคุณอาจจะรู้สึกระแวงระวังหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะว่าคุณคิดมากนะคะคุณคิดมากแล้วก็กลัวว่าแฟนหรือคนรักของคุณนั้นจะเอาใครนั้นมาแทนที่คุณหรือไม่เนาะเพราะว่าในอดีตนั้นคุณอาจจะเจอความรักมาหลากหลายแล้วก็เจ็บกับความรักที่โดนหักหลังหรือผิดหวังมาเยอะเลยจึงไม่อยากที่จะผิดหวังอีก นะคะอยากจะให้เขานั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่างั้นเถอะนะคะแล้วจึงทำให้คุณเป็นคนที่คิดมากนิดนึงยังไงก็ลดอุณหภูมิของความคิดมากลงเนาะเราจะได้มีความสุขนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วมีลูกด้วยกันแล้วก็จะเป็นประมาณว่า โดยเฉพาะผู้ชายนะคะเป็นเสาหลักในครอบครัวมีความอดทนมุ่งมานะขยันขันแข็งในการทำมาหากินมากๆนะคะโอเค ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ